បាន20000ណានេះបនេះអុយទេ
สวัสดีครับ
ដល់ទេ
พบกับผมช่องอ๊อดดั๊มซิ่งนะครับ
โตนังคาในนาค่ะโอ้ยให้เจริญยังค่ะ
เออตกเกียร์ดกอันนี้វា
วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูอาชีพรถอัดฟางครับ
បានទៅ មានតែជាចរត់ទៅជឿចុះ
เห็น
ថ្ងៃ2 3000តែជាជាង
นกน้อยทำรังแต่พอตัว
អានោះស៊ីធំមាត់ ធំ
นี่เป็นภาษาพื้น
ที่ชมมาตก
มันทาตาหน้าได้เนี่ยมอดจ้ะ
บ้านนะครับ เป็นภาษา
អានោះ ឆ្នាំនេះកាលនេះ ទីម
พื้นบ้านทางภาคอีสานใต้ครับ
ช่วงล่างหมดเป็นแสน 2แสน
แม่นจ้ะ
หมดเยอะ
ขนาดรถนอตะกี้
อันนี้แค่ปีแค่
แค่ 2 ปีเอง
ขนาดตาสระยมกี่ใจทำไมสลาง
2 ปี ถ้าถึง4 ปีจบข่าว
แต่ถ้าติดมาชนะไหมรู้ติดทำไมวันนั้นเลยดาว
นอต
เดี๋ยวทำเจ๊
ทำไมเลย
จ้า
ทำไมจบข่าว
เราภาคกลางเขาเรียนอย่างนั้นเลย
ว่าหน้ารถจนหมดหมด
เอ๊ะ
มาดูกลไกการทำงานใกล้ๆครับ
เนี่ยก็เดิน
ไม่เคยเข้ามาดูใกล้ๆสักทีครับ เดี๋ยว การทำงานลากฟาง เป็นแบบลากจูงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ